Low, Dida, Dida.
ในยามเย็นแสนสงบของป่าใหญ่ ราชินีผึ้งผู้สง่างาม ได้มอบหมายภารกิจสำคัญให้แก่ผึ้งน้อยฝึกหัดชื่อว่า น้องบึ่ง ในมือของราชินีคือ น้ำหวานจันทรา หยดล้ำค่าที่บริสุทธิ์ และมีกลิ่นหอมที่สุด ซึ่งเก็บได้ในคืนพระจันทร์เต็มดวง เพื่อเป็นของขวัญแสดงความขอบคุณให้กับราชินีมดผู้แสนดี น้องบึ่งตาเป็นประกาย ใจเต้นแรงด้วยความตื่นเต้น เขาตั้งใจแน่วแน่ว่าจะรีบทำภารกิจนี้ให้สำเร็จ เพื่อพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าผึ้งน้อยอย่างเขาก็พร้อมแล้วสำหรับการผจญภัย ด้วยความคึกคะนองและอยากพิสูจน์ตัวเอง น้องบึ่งจึงบินฉิวฝ่าความมืดโดยไม่ทันระวัง ตั้ง อุบัติเหตุก็เกิดขึ้น ภาชนะใส่น้ำหวานจันทรา หล่นกระแทกพื้นเบาๆ และของข้างในหกไปหมดแล้ว บึ่งน้อยชะงัก หัวใจเขาเต้นแรงด้วยความตกใจ ความภาคภูมิใจเมื่อครู่แปรเปลี่ยนเป็นความกลัวในทันที เขาคิดสักพักใหญ่ และตัดสินใจบินไปหาดอกไม้ใกล้ๆ เก็บน้ำหวานธรรมดามาใส่ในภาชนะแทน จากนั้นก็บินต่อราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น เมื่อมาถึงรังมด น้องบึ่งยิ้มกว้าง พยายามทำตัวร่าเริงเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ในแววตานั้นกลับเต็มไปด้วยความไม่สบายใจและหัวใจที่หนักอึ้งด้วยความลับ
ในใจฉันมีเรื่องหนึ่ง ที่มันดึงให้หนักอึ้ง อยากจะยิ้ม อยากร่าเริง แต่ข้างใน ไม่เหมือนเลย คำโกหก พูดง่ายได้ แค่ปิดไว้ แล้วเดินไป แต่ทำไม ในหัวใจ ไม่เคยมี ความสุขจริง มองทุกคนที่ชื่นชม กับน้ำหวานที่หลอกลวง ใจของฉันก็หนักหน่วง อยากจะบอกแต่ก็กลัว แต่เพื่อนได้กระซิบบอกว่าความจริงไม่น่ากลัว การทำผิดไม่ใช่ชั่ว ถ้ากล้ายอมรับมันมา คำโกหกจะไม่เอา ทิ้งเรื่องเศร้าให้พ้นไป จะบอกความจริงจากหัวใจ เพื่อให้ใจได้สุขจริง
ราชินีมดไม่ได้โกรธเลย เพราะเธอมองเห็นหัวใจที่กล้ายอมรับผิดของบึ่งน้อย สำหรับเธอ ความจริงใจนั้นชื่นใจยิ่งกว่าน้ำหวานจันทราเสียอีก